อุ้ยเมื่อนี่คือได้ปลาคอตัวใหญ่แต่ว่าไปแกล้งเบ็ดน้องได้วะ ตื่นส่วนพ่อใหญ่ฮีโน่ก็บ่อยไปซะบ่ ไปน้ำกวัดนี่บ่ได้ไปแกล้งโดนแกล้งเบ็ดก็ได้ ส่งแต่สินค้าให้ไทบ้าน เอ้ยเอา แม่งวะนี่
เอ้า มานำเจ้าขึ้นไปนอนเทิงเรือนนี่ล่ะ เป็นหยังคือมานอนอยู่นี่ เบิ่งทรงฝนน่ะตกคือหยังนี่
ฝนตกได้ใส่โดนนี่ฮ้อนคือสิตายลมก็บ่มี
เฮ้ย คันข้อยว่ามันสิตกมันก็ตกนะ
โอ้นี่มาตัวอะไรเถอะ ฮ้อนก็ฮ้อนเอาก็เอา จังสิเฮาก็ไปนอนในเรือนอยู่ ออกมาหยังซั่น
เอ้า ก็มานำเข้าไปนอนนำกันนี่ล่ะ เฮ็ดหยังอยู่เดี๋ยวนี้หั้น
โอ้ยเช็คสินค้าให้บักเป้หัวก็แล้ว มีน้ำสาลายแดงยาสีฟันแอตตาแซนสบู่ยาไฟชิงหลิง แล้วก็เลือฟ้ากับบุญมามีควอดมาโทรมาสั่งบางใบหั่นศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่
บ่ อืม ป่ะป่ะป่ะเข้าไปนอนในบ้าน ฝนตกมาจักหน่อยมันสิเปียกหวานอนอยู่นี่ข้อยเป็นห่วง
บ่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  นอนอยู่นี่สบายแล้วนะ คันเปียกมันเปียกจะโดนแล้วคันฝนตกห้ามมันตกมานี่เบิ่งเนี่ยกองก้นฟ้อนอ้อมบ้าน ไปอยู่กับลูกพุ่น ตัวน้อยมันก็หั่น ให้กะแอวบ่แม่นยุงกัดมันบ่แห้งแล้วบ่ ต้องมาเป็นห่วงเขาดอก
เฮ้ย ห่วงบ่ห่วงก็สินอนอยู่จั่งซี้ซั้นบ่
เอ้ามันสิเป็นอิหยัง นอนอยู่นี่ผีก็บ่หลอกเด้ล่ะ
นี่คือทรงบ่หาวบ่หันแท้เนาะคุณชาย เอานี่
นั่งล่ะ
วีวันเฮิบ ส่งอยู่ซุมื้อจำบ่ได้ติเธอ
เฮ้ยเธอไปนะเสียดายเขาแรงกินบางยานี่เด้เนาะ คือจังไดจังเว้าเธอกับเฮานี่เหรอ
อ
หมอนี่คิดบ่ดีบ่ร้ายกับเฮาเด้นี่
ืม โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ ป่ะป่ะป่ะเข้าไปนอนในบ้านนำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้บ่มื้อเจ้าออกลูกเจ้าว่าจังได
ว่าจั่งใด
ตอนเจ้าออกลูกน่ะแม่นบ่เจ้าบอกว่าลาบแล้วลาบแล้ว ต่อไปนี่ผัวก็สิบ่ให้มาใกล้ กูสิขอตายเทื่อนี้เทื่อเดียวเท่านั้น
เอ้า
จำได้อยู่บ่คำว่าเจ้าของนั่น
โอ้ย คนเจ็บท้องออกลูกมันก็จั่งซั้นล่ะ
เศร้าเศร้าเศร้า บ่เชื่อดอก
เดี๋ยวนี้ปลอดภัยแล้ว
อ้วน
กะซั้น ให้ข้อยตายสองเทื่อซะ
นั่นแล้วว้าย เจ้าตายสองเทื่อ
เออ
อือ ห่วย มันแม่นอยู่บ่หือ สรุปแล้วนี่ เจ้าเสียข่อยเข้าไปนอนในเรือนได้แล้วแม่นบ่
เออ ข้อยเซาย้านแล้ว ความตายหั้น
โอ้ว้าย เศร้าย้านแล้วความตายนั่น
จ้า
อุ้ย
สองเทื่อเนาะ ปะปะปะเข้าไปนอนในเฮือนเฒ่า บักหำหลับแล้ว
หือ
จักหน่อยมันตื่นมาหั่น ข่อยสิบ่ได้ตายดีได ปะปะปะฟ้าวมาเด้อเร็วมาเด้อ
อ้วน
ฟ้าวมาฟ้าวมา
อ้วนน่ะว่าย่านแล้วความตายลาบแล้วลาบแล้ว ห่วย มันก็น่าหือมือแรงนี่ กูคิดว่ามันตายบ่ต่ำกว่าสิบละ โอ้โห เฮ้ย เข้าไปนอนในเฮือนละเว้ย